ขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณพระปัญญาวัชรบัณฑิตครับ เก้ากับผมขออนุญาต ถามสัมภาษณ์เชิงลึกเพื่อใช้ในการวิจัย นะครับ ในหัวข้อ นวัตกรรมการเผยแผ่พระพุทธศาสนาผ่านการใช้ เอ ไอ ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยในยุค ห้าจี ครับ ในคำถามข้อที่หนึ่งนะครับ พระเดชพระคุณครับ พระเดชพระคุณเข้าใจหลักการสื่อสารด้วยระบบ เอ ไอ ในสังคมไทยอย่างไรครับผม
ก็เข้าใจว่า เอ ไอ ก็คือ ปัญญาประดิษฐ์หรือปัญญาที่เลียนแบบการใช้ปัญญาของมนุษย์ เพราะฉะนั้นในสังคมไทยตอนนี้ก็ไม่ต่างจากสังคมโลกทั่วไป มีการเอาเรื่องของปัญญาประดิษฐ์เนี่ยมาใช้ในสาขาต่างๆ รวมทั้งในเรื่องของพระพุทธศาสนาด้วย ก็เฉพาะตัวอาตมาเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนใช้ เอ ไอ อยู่เป็นประจำในการเป็นเครื่องมือในการเตรียมสอนการค้นคว้าตำรับตำรา เพื่อที่จะเป็นข้อมูลในการสอนหรือในการสอบ วิทยานิพนธ์ของนิสิต ก็ถือว่าทุกวันนี้ เอ ไอ ได้เข้ามามีบทบาท ในชีวิตประจำวันของเราชนิดที่ว่า แทบจะหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยทีเดียว เป็นปัจจัย ที่ห้า นะ สำคัญมาก ในแง่ของพระพุทธศาสนาใน เอ ไอ หลายคนอาจจะไม่รู้ อาตมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาตมาอยู่ในสายวิชาการเนี่ย ว่าจะเป็นการเตรียมสอนในภาคภาษาอังกฤษก็ตามภาคภาษาไทยก็ตาม เอ ไอ มีความสามารถถึงขนาด สามารถแปลพระไตรปิฎกให้เราได้แล้ว เอ ไอ สามารถจะสอนบาลีเรา ทุกวันนี้ เอ ไอ ก็เก่งภาษาบาลีมาก ในบางตัว สอนบาลีให้เราแต่งแปลภาษาบาลีเป็นไทยและเป็นอังกฤษได้ ให้ เอ ไอ ช่วยค้นพระไตรปิฎกก็ได้ให้สรุปสาระสำคัญของพระสูตรต่างๆให้ค้นพระสูตรให้เราก็ได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็สะดวกสบายไปเยอะมาก นะ มากกว่าแต่ก่อนเยอะมากนะ โดยเฉพาะที่รับผิดชอบเรื่องสถาบันพระไตรปิฎกอยู่เนี่ยตอนนี้กำลังคิดในการที่จะเอา เอ ไอ มาช่วยในการแปล พระไตรปิฎก ทั้งที่เป็นฉบับภาษาอังกฤษ ทั้งที่ช่วยปริวัติพระไตรปิฎก ฉบับมจร อักษรไทย ช่วยให้เขาให้ เอ ไอ ปริวัติเป็นอักษร ภาษาบาลีอักษรโรมัน ซึ่งได้ทดสอบแล้วมันมีความแม่นยำสูงมากเลย แทบจะไม่ผิดเลยอาตมาเลยลองลองลองตอนนี้กำลังจะ ไปเสนอไอเดียกับสถาบันพระไตรปิฎกอยู่ นะนี่ทั่วๆไปนะทั่วๆไป
ใน ครับ ครับในส่วนที่สองครับพระเดชพระคุณคิดว่าการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในสังคมไทยยุค ห้าจี มีความสำคัญต่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนา อย่างไรบ้างครับผม
มีความสำคัญอย่างมากๆเลยนะ ทั้งในในแง่ของพระพุทธศาสนาในระดับรากฐานคือคัมภีร์อย่างที่บอกไว้แล้วเนี่ย เอ ไอ นี่จะเข้ามามีบทบทบาทแก่พวกเราในการ ศึกษาคัมภีร์พระพุทธศาสนา นะในการช่วยในการ ประมวล ในการวิเคราะห์ ตีความคัมภีร์พระพุทธศาสนา ที่เป็นภาษาบาลี ตอนแต่ก่อนนี่เราค้นภาษาบาลีมันยาก แล้วเราก็ค้นยากด้วยว่าต่างชาติเนี่ยเขาเขาคิดยังไงต่อภาษาบาลีพระสูตรเนี่ยประโยคเนี่ย เพราะวันนี้ เอ ไอ เนี่ยเราให้ เอ ไอ ช่วย เอ ไอ จะบอกเราได้ว่าพระสูตรนี้ ข้อความนี้ในพระไตรปิฎก มีการตีความมีการแปลความหมายอย่างไรบ้าง จะมีบทบาททั้งในระดับของรากฐานคือ ความรู้เกี่ยวกับคัมภีร์พระพุทธศาสนาสืบทอดรักษาพระไตรปิฎก นะ ตีความพระไตรปิฎกอธิบายพระไตรปิฎกนี่ในระดับรากฐานคัมภีร์นะ ในระดับของการเผยแผ่ต่อไปนี้ เด็กๆรุ่นใหม่นี่ที่เขามีทักษะในการใช้ เอ ไอ เนี่ยเขาจะไม่ต้องไปถามใครแล้วไม่ต้องไปถามครูไม่ต้องไปถามพระ ไม่ต้องไปถามผู้เชี่ยวชาญผู้รู้ทางพุทธศาสนาก็ได้ เขาเปิด เอ ไอ มาก็ถามว่านิพพานคืออะไร เอ ไอ นี่อธิบายให้เขาฟังเลย เขาสงสัยสงสัยภาษาบาลี อ่ะวิเคราะห์ คำว่าอนัตตาในภาษาบาลีให้เขาฟังหน่อย เอ ไอ ก็จะวิเคราะห์ทั้งในแง่ของรากศัพท์ว่าอนัตตามาจากคำอะไรบ้าง มาจากณบทหน้าอัตตาเนี่ยเขาวิเคราะห์ได้หมดเลยทั้งในเชิงของบาลีไวยากรณ์เพราะฉะนั้น เราในฐานะที่เป็นผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญผู้เชี่ยวชาญทางพุทธศาสนาบทบาทในในเชิง ของการสอนในเชิงอธิบายคำสอนเนี่ยมันจะน้อยลง เขาบางทีเราอธิบายผิดๆเนี่ยเขา เอ ไอ มาเนี่ยเขาเขาบอกได้เลยว่าเราอธิบายผิด เห็นไหมเพราะฉะนั้นต้องแม่นยำ แล้วเราก็ต้องนอกจากเราจะค้นเองแล้วต้องใช้ เอ ไอ ช่วยค้นแล้วก็ คิดว่าบทบาทเราจะเปลี่ยนแปลงไป บทบาทของเรานี่ในเชิงของวิชาการหรือในเชิงข้อมูลข่าวสาร Data Information เนี่ยมันจะลดลง เอ ไอ จะเข้ามาช่วย แล้วเราน่าจะเปลี่ยนบทบาทในการเผยแผ่มาลักษณะมาเป็นผู้นำในทางจิตวิญญาณ พาดำเนินชีวิตพาปฏิบัติเช่นจะทำยังไง เอ ไอ อาจจะ บอกเราได้ว่าจะลดความโกรธยังไงความโลภความหลงยังไง มันอาจจะบอกได้แต่ เอ ไอ นำปฏิบัติไม่ได้ นี่แหละการเผยแผ่พุทธศาสนาในโลกยุคต่อไปเนี่ยเราเรา เรามี เอ ไอ ช่วยของเรา ในเรื่องวิชาการ ในการวิเคราะห์ข้อมูลเก็บข้อมูลรวบรวมประมวลข้อมูลสังเคราะห์ข้อมูล แต่นั่นแหละ ทั้งในแง่ผู้เรียนพระพุทธศาสนาทั้งในแง่ผู้เผยแผ่พุทธศาสนา มันจะง่ายขึ้น มันจะง่ายขึ้นแล้ว แล้วเราก็จะเหลือบทบาทอะไรให้เราสอนพระพุทธศาสนา เราก็จะเหลือบทบาทในการ ทำพาทำพาปฏิบัติ ดำเนินชีวิตยังไงถึงจะมีความสุข ให้เรียกว่ามีเราเราต้องเน้นบทบาทในเชิงจริยธรรมมากขึ้นเชิงวิชาการนี่อาตมาคิดว่า เอ ไอ จะเข้ามา เอ ไอ จะรู้กว่าเรา แต่นี้อาตมาลองใช้ในในเชิงของภาษาบาลีนะ บางตัว เอ ไอ บางตัวเนี่ยก้าวหน้าไปมาก ถึงขนาดที่ว่า เอาภาษาบาลีอ่ะก๊อปปี้ภาษาบาลีย่อหน้าหนึ่งจากพระไตรปิฎกบาลี บาลีภาษาไทยเนี่ย โยนใส่ เอ ไอ บอกว่าให้ช่วยแปลเป็นภาษาไทยนะเขาแปลถูกหมดเลย เขาแปลถูกตรงตามพระไตรปิฎก ให้เขาแปลเป็นภาษาอังกฤษเขาก็แปลถูก เนี่ย บทบาทในเชิงวิชาการเนี่ยเราจะง่ายขึ้น แล้วแล้วมันก็ความกังวลที่ตามมาก็คือว่าคนที่ไปสอนพระพุทธศาสนากับเด็กรุ่นใหม่ถ้าไม่แม่นจริงนะ ถ้าไม่แม่นจริง จะจะถูกเขาจับผิดได้ง่ายๆเลย เขาฟังเทศไปเขากด เอ ไอ ไป <laughs> เราพูดคำใด เราพูดอธิบายธรรมะข้อใดไปเด็กรุ่นใหม่ก็จะพิมพ์ใส่ เอ ไอ ให้ เอ ไอ อธิบายให้ฟัง เนี่ยถ้าไม่ระวัง เราก็จะ เนี่ย เราก็จะ ไม่ทันไม่ทันกับ เด็กรุ่นใหม่ เนี่ยแต่มาอันนี้พอวิเคราะห์แนวเนาะมจรคิดว่าจะต้องเอามาใช้ ขณะเดียวกันสิ่งที่ต้องระมัดระวัง ก็คือการละเมิดทางจริยธรรม บางที อย่างเช่นทำวิทยานิพนธ์เขียนบทความวิชาการ เอ ไอ เนี่ยมันช่วยเขียนบทความเป็นวิชาการได้แล้ว เวลาไปนำเสนองาน อันนี้ก็ต้องเน้นย้ำกันว่าทำเองหรือว่าให้ เอ ไอ ทำ ทุกเนี่ย เราก็ต้องมาเน้นตาม กลุ่มที่สี่ของมจรเนี่ยพัฒนาปัญญาและคุณธรรมในหลักศาสนา <laughs> เราต้องเน้นคุณธรรมแล้วต่อไป
พระเดชพระคุณ ในส่วนต่อไปนะครับ พระเดชพระคุณว่าวิธีการเผยแผ่พระพุทธศาสนาผ่านการใช้ เอ ไอ ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยในยุค ห้าจี เนี่ยมีความเหมาะสมหรือจำเป็นต่อการเผยแผ่พุทธศาสนาในมหาวิทยาลัยหรือไม่อย่างไรครับ
ไม่จำเป็นอย่างยิ่งจำเป็นมากชนิดที่ว่าขาดไม่ได้เลย ทั้งในแง่ของการอนุรักษ์สืบทอดคัมภีร์พระพุทธศาสนาทั้งในแง่ของการสอน เอ ไอ ให้มันฉลาดในพระพุทธศาสนาเราทำยังไงจะจะมี วิธีการที่จะ train เขาเรียกว่า train เอ ไอ เนี่ย ตอนนี้มันก็ฉลาดแล้วล่ะในบางตัวเนี่ย แต่ทำไงให้มันฉลาดมากขึ้นฉลาดในภาษาบาลี ฉลาดในภาษาไทยฉลาดในภาษาอังกฤษไม่ต้องห่วงมันเก่งอยู่แล้วภาษาอังกฤษ ให้มันฉลาดในคัมภีร์พระพุทธศาสนาทุกคัมภีร์ ตั้งแต่พระไตรปิฎกไปถึงอรรถกถาฎีกาอนุฎีกาเนี่ย เนี่ยในในเชิงของคัมภีร์นะ แล้วในการในการสอนในการสื่อสารเนี่ย คือเราก็ต้องทำให้ เอ ไอ มันฉลาดก่อนเมื่อ เอ ไอ มันฉลาดมันจะช่วยเราในการสอนพระพุทธศาสนาทุกวันนี้คนในโลกนี้อยากรู้จักพระพุทธศาสนาเนี่ยก็ไม่ต้องไปถามพระถามใครละไม่ต้องไปถามนักปราชญ์ ถาม เอ ไอ แต่ว่ามันต้องทำ เอ ไอ ให้ฉลาดก่อน ตรงนี้แหละเราจะมีบุคลากรทางพุทธศาสนาทำยังไง จะเอาฐานข้อมูลในในคัมภีร์พุทธศาสนาทั้งหมดบรรดามี เข้าไปอยู่ในสมองคลังสมองของ เอ ไอ ให้ เอ ไอ มันมีฐานข้อมูลพวกนี้ แล้วเวลาถามมันเนี่ยมันจะ ช่วยมัน เอ ไอ มันไม่ใช่แค่จำอย่างเดียวมันสามารถวิเคราะห์เป็นด้วยคิดคิดเป็นวิเคราะห์เป็น แล้วก็สังเคราะห์เป็นแล้วก็สร้างสรรค์ใหม่ได้ด้วยนะเขาเรียกมีความคิดสร้างสรรค์ได้แล้ว
ในส่วนที่มหาวิทยาลัยใช้ณปัจจุบันนี้เหมาะสมหรือไม่อย่างไรครับ
ก็ ถ้ามองในเชิงของนิสิตนักศึกษาเนี่ยอาตมาคิดว่านิสิตนักศึกษาเนี่ย ถ้าอาตมานะ มองว่านิสิตนักศึกษาเนี่ยแทบจะใช้มากกว่าครูบาอาจารย์ด้วยซ้ำไปเขาเป็นคนรุ่นใหม่ ในในระดับของครูบาอาจารย์เนี่ยไม่แน่ใจว่าใครใช้มากแค่ไหนแต่โดยส่วนตัวเนี่ยคือใช้มาก ใช้มากในการสอนในการอะไรต่างๆ เช่นแต่ก่อนนี่เวลาอาตมาเตรียมสอนถ้าหัวข้อไหนไม่เคยสอนมาก่อนเลยในภาคภาษาอังกฤษนะ เวลาจะไปเตรียมบรรยายนิสิตนานาชาติ เราต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงในการที่จะต้องสังเคราะห์ข้อมูลทำ PowerPoint ในการจะต้องมาแต่งประโยคเป็นภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยนะ ทุกวันนี้เราถาม เอ ไอ เช่นเราจะสอน การเจริญสติ การเจริญกรรมฐานตามแบบของพุทธทาสภิกขุนะเราถามเขาเป็นภาษาอังกฤษ ให้เขาสังเคราะห์ให้ เขาจะสังเคราะห์ออกมาสรุปเป็นประเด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 ็น แล้วสามารถเอาประเด็นนั้นไปปรับแต่งและทำ PowerPoint ได้เลยภายในระยะเวลาไม่ถึง สามสิบนาทีเสร็จแต่ก่อนหลายชั่วโมงเลย ทุกวันนี้มันช่วยในการ ทำงานวิชาการของเราได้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  ได้เรียกว่ามากๆเลยทีเดียว นะ ทุกทุกทุกวันแต่ว่ามหาวิทยาลัยของเราเนี่ยน่าจะต้องทำแผน ออกเป็นกำหนดเป็นนโยบายทุกวันนี้เรามีเรื่องของเทคโนเทคอะไรเนี่ยมีแผนพัฒนาเทคโนโลยี อันนั้นอาจจะไม่รู้แน่ใจว่ามันครอบคลุมถึง เอ ไอ หรือยัง แต่ตอนนี้อาตมาคิดว่า เอ ไอ มีบทบาทมากที่สุดแล้ว บิ๊กดงบิ๊กดงตรงดอกต้า ดาต้า อะไรก็อยู่ใน เอ ไอ หมดแล้ว เพราะฉะนั้นทำยังไงอาจจะต้องมีโปรเจกต์พัฒนาเป็นคนมจรเป็นผู้นำร่องในการที่จะ train เอ ไอ ให้ฉลาดในคัมภีร์พระพุทธศาสนา คือในคัมภีร์ของมจรนี่แหละ เช่นอยากจะค้นคัมภีร์มจรทั้งหมดเนี่ย เอาอธิบายนิพพานในพระไตรปิฎกอรรถกถาฎีกาอนุฎีกาเขาก็จะประมวลมาให้เราเนาะ นะ เนี่ยอาตมาคิดว่า นะ ต่อไป ทุกวันนี้ก็ก็ลักษณะการใช้เป็นลักษณะการใช้เชิงปัจเจก อาจารย์สมหมายใช้อาตมาก็ใช้ในงานของตัวเองแต่ว่างานในในระบบเชิง ภาพรวม มันยังไม่เห็นกระแสนี้เท่าไหร่ยังยังเป็นลักษณะปัจเจกบุคคล อยู่
ในส่วนของการเผยแผ่พุทธศาสนาผ่านการใช้ เอ ไอ ของมหาวิทยาลัยในปัจจุบันนี้โดยเฉพาะการใช้ในยุคผ่านยุค ห้าจี เนี่ย ควรมีการพัฒนาหรือมีควรจะมีแนวโน้มอย่างไรในสายตาของพระเดชพระคุณครับผม
ควรจะเอามาใช้ เอ ไอ มหาวิทยาลัยมหาลัยของเราเนี่ยเป็นมหาลัยที่ครอบคลุมทั้งเรื่องของการจัดการศึกษา การ รักษาคัมภีร์พระพุทธศาสนาพระไตรปิฎก แล้วก็การ บริการวิชาการ และการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมอาตมาคิดว่าควรจะต้องเอามาใช้เวลาเพื่อตอบสนองพันธกิจทั้งสี่ด้านเนี่ย ให้ได้ เอาเอาในสมมติว่าในการเผยแผ่ศาสนาทุกวันนี้เราทำพระไตรปิฎกเราทำแค่ภาษาไทย เรามีพระไตรปิฎกอรรถกถาภาษาบาลีเนี่ยทำยังไงจะให้ เอ ไอ เนี่ยเข้ามามีบทบาทในการปริวัติคัมภีร์ อาตมาเชื่อว่าถ้าให้ เอ ไอ ปริวัติคัมภีร์วันเดียวก็เสร็จ พระไตรปิฎกเล่มเล่มหนึ่งนะ ไม่ถึงวันก็เสร็จ โยนใส่ปุ๊บไม่กี่นาทีเขาก็ปริวัติเสร็จแล้ว นะเสร็จแล้วก็อ้าวเรายังไม่มีพระไตรปิฎกมจรเป็นภาษาอังกฤษ เราให้ เอ ไอ ที่มันฉลาดฉลาดภาษาบาลีช่วยแปล ทดสอบมาแล้วว่ามันแปลได้ ให้มันช่วยแปล นี่นะ แล้วก็เรื่องของการเผยแผ่อะไรต่างๆเนี่ยเราเอา เอ ไอ มาช่วยแปลตำราวิชาการของเรานี่ตอนนี้ของวิชาการกำลังทำอยู่ใกล้จะได้พิมพ์แล้ว เอา เอ ไอ ตอนนี้ ฝ่ายวิชาการนี่เอา เอ ไอ มาเราไปจ้างให้ผู้ทรงคุณวุฒิเขาแปลตำราวิชาการข้อสอบกลางนะ เป็นเป็นสิบสิบเล่มเนี่ย แปลมาเนี่ยเราก็ยังไม่มั่นใจเราเอา เอ ไอ ตอนนี้ ให้ทีมงานใช้ เอ ไอ ในการ edit ภาษาอังกฤษ ได้เสร็จภายในเวลาระยะเวลาเร็วมากเลยไม่กี่วันก็เสร็จนะ edit เสร็จภาษานี่สวยงามเป็นภาษาฝรั่งแท้ๆเลย เนี่ยนี่เรากำลังทำอยู่ แล้วก็น่าจะได้พิมพ์ภายในเดือนมีนาเมษานี่แหละ ตำราข้อสอบกลางก็จะออกมาแล้วเป็นภาษาอังกฤษ เห็นไหมเรื่องอื่นที่เป็นตำรับตำราวิชาการอะไรต่างๆที่มันเป็นภาษาไทยดีๆคัดสรรมาแล้วก็ให้ เอ ไอ ช่วยแปลแล้วเอาคนมาตรวจ อาตมาว่าเนี่ย น่าจะ น่าจะเป็นทิศทางที่ดีของมจรทั้งเรื่องอื่นๆทั้งด้านทำนุบำรุงศิลปะวัฒนการ ทุกวันนี้ อ่าทั้ง ที่เราบอกว่าเราจะผลักดันให้เรามหาวิทยาลัยเราเป็นมหาวิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยศูนย์กลางการศึกษาพุทธศาสนาระดับโลกเลยนะ นี่แหละ เอ ไอ เนี่ยจะจะเป็นตัวผลักดัน คนคนอาจจะไม่เก่งภาษาอังกฤษแต่ว่า เอ ไอ ช่วยได้
ในสุดท้ายครับพระเดชพระคุณครับมองถึงผลของ เอ ไอ ว่ามีข้อเสนอแนะอย่างไรเพราะมีทั้งจุดจุดดีแล้วก็จุดด้อย จุดดีอย่างที่พระเดชพระคุณได้กล่าวถ้าจุดด้อยที่ข้อ ข้อเสนอแนะอื่นเนี่ยพระเดชพระคุณมองอย่างไรบ้างครับ
เอ ไอ ยังไงถึงมันจะฉลาดยังไงสุดท้ายมันก็จะเกิดจากคน คนเป็นคนฝึก เอ ไอ คนเป็นคนสร้าง เอ ไอ ก็ฝึก เอ ไอ เพราะฉะนั้น เอ ไอ มันก็เป็นเครื่องมือรับใช้เรา แต่ก่อนเนี่ยเราก็ผลิตเทคโนโลยีอะไรต่างๆมารับใช้เราช่วยเราทุ่นแรงในการทำงานในการดำเนินชีวิตเช่นแต่ก่อนเราใช้เท้าเดินใช้ขาเดินเรามีรถรถยนต์รถจักรยานมอเตอร์ไซค์รถยนต์เนี่ยก็ช่วยเราทุ่นแรงในการที่จะไปถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้นแต่ก่อนเนี่ยเทคโนโลยีมันมารับใช้งานทางด้านร่างกาย มามามาขนข้าวขนดินขนทรายขนปูนใช่ไหมแทนที่เราจะแบกเอา เพราะนั้นมันมาใช้มันมาช่วยในการ ใช้แรงงานของเราเนี่ยให้เบาขึ้นให้เร็วขึ้น เพราะนั้นเทคโนโลยีเนี่ยจุดประสงค์ก็คือสร้างขึ้นมาเพื่อรับใช้มนุษย์ทั้งนั้น ตอนนี้เทคโนโลยีก้าวมาถึงขนาดมาใช้ แรงสมองของมนุษย์เทคโนโลยีมาใช้งานมารับใช้งาน ทางด้านการคิด ทางด้านสมองของมนุษย์ เพราะฉะนั้นอาตมาคิดว่า ในเมื่อ เอ ไอ มาช่วยให้เราฉลาดขึ้น คือตัวเราเองเนี่ยคือเราก็มีความฉลาดบ้างไม่ฉลาดบ้างอะนะ เพราะฉะนั้นเขาสร้าง เอ ไอ มานอกจากแรงกายแล้วก็มาช่วยแรงแรงในแรงสมองแรงในการคิดการจำการวิเคราะห์การสังเคราะห์อะไรพวกนี้ เพราะฉะนั้น จุดประสงค์พระพุทธศาสนาของเราเนี่ยก็ต้องการพัฒนาให้คนฉลาดมีปัญญาศีลสมาธิปัญญาใช่ไหม ไอ้อาตมาคิดว่านี่แหละมจรก็ต้องการผลิตปัญญา ให้คนฉลาดให้คนมีปัญญาเพราะฉะนั้น ในเมื่อ เอ ไอ มันมาตอบสนองเรื่องการทำให้คนฉลาด ทำไมจะมีเหตุผลอะไรที่เราจะไม่ต้องใช้ เอ ไอ เพียงแต่ว่าทำยังไงเราจะพัฒฝึก เอ ไอ ให้ ให้มีความฉลาดทางพระพุทธศาสนาให้แม่นยำมากยิ่งขึ้นกว่าที่เป็นอยู่เนี่ย ทุกวันนี้คนที่เขาพัฒนา เอ ไอ เขาไม่ได้มีความเชี่ยวชาญทางพุทธศาสนาแต่เขาสามารถทำ เอ ไอ ให้ให้รู้จักภาษาบาลีได้ ให้แปลให้รู้จักพระไตรปิฎกได้ อ่ะแล้วแล้วแล้วพวกเราเนี่ยอยู่ในวงการพระพุทธศาสนาเนี่ยเราน่าจะต้องมาเป็นเจ้าภาพ ในการที่จะทำโปรเจกต์ พัฒนา เอ ไอ ไม่ใช่ เอ ไอ ของเรานะก็อาจจะไปร่วมมือกับหน่วยงานอะไรต่างๆหมายความว่าเอาข้อมูลเกี่ยวกับพระไตรปิฎกเข้าสู่ ให้ให้ เอ ไอ เนี่ยมันมันมีข้อมูลพวกนี้ในการที่จะ วิเคราะห์สังเคราะห์ ตอนนี้ที่มันมีพระไตรปิฎกมจรมันเอาจากเน็ต ที่เขาเผยแพร่อยู่ในระบบอินเทอร์เน็ต อ่ามันก็มีไม่ครบถ้วนอ่ะมันยังไม่มีอรรถกถา <laughs> เพราะฉะนั้นทำยังไงเนี่ยอาตมาคิดว่าจำเป็น เอ ไอ ก็มีจุดอ่อนก็คือว่าก็เราก็อาจจะไปไว้ใจ เอ ไอ บางที เอ ไอ มันก็ผิดได้ เอ ไอ ที่มันยังไม่ฉลาดเนี่ยเราไปไว้ใจมันก็ไม่ได้ แต่ เอ ไอ เนี่ยแต่ส่วนมากเท่าที่ใช้อยู่เนี่ย ไว้ใจได้มากกว่าที่จะไว้ใจไม่ได้
ครับครับขอบพระคุณพระเดชพระคุณอย่างสูงครับ
เจริญพร
จะได้ประมวลผลตรงนี้ว่ามานำเสนอให้กับมหาวิทยาลัยเพื่อที่จะได้พัฒนาต่อไปครับผม
เจริญพร
ครับครับ
<laughs>